ปาด พี่น้องครับ เห็ดปวกยูคา เห็ดละโงกยูคาพะนะครับ ปาติโท ได้บ่หน่อยเลยทีเดียวเนาะ เอาก่อนอื่นทักทายกันก่อนครับ เอาสวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ เกษตรไทยวาไรตี้ครับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมารายงานโตกับพี่กับน้อง คือเก่าเหมือนเดิมครับ มาแต่ละเที่ยวกะนำเอาเกร็ดสาระความรู้ ทางด้านการเกษตรที่มีความหลากหลายครับ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์การประมงและวิถีชีวิต ของ เกษตรกรนะครับ หรือว่าผู้ที่บ่แม่นเกษตรกรแต่ว่ามักเกษตรวันเถาะ เอากะ ได้มาเว้าจากันเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้พ่อพี่น้องครับ อุ้ยบัดนี้เฮามาอยู่ป่ายูคาเด้บัดนี้ป่ายูคาลิปตัสครับ ซึ่งอยู่หม่องนี้นี่มีหลาย หลายไร่เลยทีเดียวครับ5-6 ไร่เนาะ อยู่หน้าบริเวณหน้าอบต.มะคา อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ มาพบมาพ้อกับคุณยาย กับคุณเอื้อยเพิ่นเนาะครับเอาสวัสดีครับ คุณยายครับสวัสดีครับคุณยายคุณเอื้อยครับ สวัสดีครับครับ เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ
เก็บเห็ด
เก็บเห็ด
เก็บเห็ดละโงก
เห็ดหยังครับเนี่ย
เห็ดปวกอยู่ค่ะ
เห็ดปวกยูคาครับพี่น้องครับเห็ดปวกยูคาหรือบางคนนะครับที่เพิ่นอยู่ในป่าเดียวกันเอื้อนต่างกันเด้ ลังคดว่าเห็ดปวกยูคาพะนะ ลังคดเอื้อนเห็ดละโงกยูคาครับ นะครับเนาะ คุณยาย อันเห็ดปวกยูคาเห็ดละโงกยูคาที่พ่อแม่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี่ กับเห็ดเพิงยูคาอันเดียวกันบ่
บ่คนละอย่าง
คนละอย่างบ่คือว่ายังสั่นเนาะบาทนี้เนาะ
เห็ดเพิงกระตั้งหากนะคะ
เห็ดเพิงก็ตั้งหาก เห็ดยูคาก็ตั้งหาก
เห็ดขมต่างหาก
เห็ดขมตั้งหากเนาะ โอ้ครับครับครับเอามาเบิ่งรายละเอียดต่างๆครับว่า เพิ่นหาแบบใด แล้วก็มันมี ลักษณะแตกต่างนะครับมีรสชาติต่างกันอย่างไรเอาครับเอาเข้ากล้องน้ำแน่ครับพ่อพี่น้องครับ เอาเบื้องต้นครับสวัสดีครับเอาครับครับมือกล้องมาเรียบร้อยแล้วครับมาคุณยายคุณเอื้อยถามเนี่ย อันนี้คือเห็ด
เห็ดปวกอยู่ค่ะจ้า
เห็ดปวกยูคาเนาะ
จ้า
มันเป็นดอกสิเด้
มันหวานเลย
โอ้ นี่ดิคันบาน
แล้วมันบานมันบาน
คัน
เห็นมันดอกน้อยโพด
ดอกใหญ่ๆเลย
เต้โอ้ครับครับโอ้ครับครับเอา
อันนี้มันบ่บานเลยค่ะ
นี่เนาะเอาพี่น้องครับนี่ มันมีขนาดน้อยเนาะ เราบัดนี้อัน มันแตกต่างกันนี่คือหนึ่งคือ ขนาด
ขนาดใหญ่ขนาดน้อย
ถ้าเห็ดเพิงยูคามันสิใหญ่เนาะ
ใหญ่กว่านี้
ค่ะมันดอกใหญ่ดอกใหญ่ขายาวๆ
ดอกใหญ่กว่านี้แต่ว่าอันนี้เ
บวกอยู่ค่ะ
อันนี้เห็ดปวกยุคามันบ่ได้บานมันบ่ทัน
ห็ดปวกยูคามันสิน้อย
มันบาน
มัน
บาน
ถ้ามันดอกมันบาน
บ่ทันบานคันบานมันก็สิใหญ่เล็กน้อย
ดอกใหญ่กว่านี้
อ๋อโอ้นี่ใช่ใส่โอ้นี่สิโอ
นี่ดอกมันบาน มันใส่สิ้บานแล้วนี่
นี่โอ้ก็มีลักษณะที่แตกต่างเนาะโอ้ โอ้คล้ายๆเห็ดปวกเนาะ ครับครับโอ้เป็นจังซี่เป็นจังซี่พี่น้องครับนี่ หนึ่งคือขนาดรูปร่างละ ขนาด ถ้าเห็ดผึ่งยูคานี่มันสิใหญ่
ดอก
แต่
แม่น
ใหญ่ๆขายาว
ว่าอันนี้เห็ดปวกยูคาเห็ดละโงกยูคามันสิดอกน้อยประการแรก
เห็ดปวกอยู่ค่ะ แม่น
ประการที่สองนี่รสชาติเป็นจังไดรสชาติ
มันแซ่บมันหวานนะคะมันหวาน
มันแซ่บตัว
แซ่บหวาน
หวานจ้ะหวาน
แซ่บแซ่
เอ้า
หวานนัว
บซ้ำกันกับเห็ดปวก
คือเห็ดปวกบ้านเฮานี่
แซ่บ คือเห็ดปวกบ้านเฮา
นี่ล่ะค่ะ
แม่น
เอาบ่ขมติ
บ่ค่ะบ่ขม
บ่ขม
เห็ดเพิงยูคา
เห็ดเพิงค่ะมันจังขม
ขม
ค่ะ
โอ้อันนี้
อันนี้มันบ่ขม
อันเห็ดเพิงมันกินยากก็เห็ดอันนี้
โอ
มันได้
มันต้องได้
้
ต้ม
ต้ม
โอ้ได้ต้มน้ำออก
น้ำออกซะเกิน
ต้มน้ำขมมันออก
ครับ
ต้มน้ำขม
พ่อพี่น้องครับ ความเข้าใจเบื้องต้นเนาะ สำหรับเห็ดเพิงทั่วไปเห็ดเพิงท่ามนี่มันบ่ขม
บ่ค่ะบ่ขม
มันหวานซ้ำ
มันหวานซ้ำแต่ว่าเห็ดเพิงยูคานี่มันขม
ค่ะมันขม
มันขม
เฮาต้องได้ต้มออก
เฮา
ต้มค่ะ
ต้มน้ำมันออกซะเกิน
ต้มน้ำออกนั่นคือเห็ดเพิงทามและเห็ดเพิงยูคาเนาะ แต่ว่านี่คือเห็ดปวกยูคานี่มัน
บวกค่ะ
เห็ดปวกอยู่ค่ะ
บ่ขม
ค่ะมันหวาน
มันบ่ขมมันหวาน
มันหวานเนาะเราดอกมันน้อยนะครับ
หวานคือเห็ดปวกบ้านเฮาค่ะ
บัดนี้
ดอกนี่ดอกจุ่มมัน
ดอกบานมันดอกใหญ่กว่านี้
โอ้ดอกหวานไงก็นี่บาดนี้เอาไปเฮ็ดหยังกินบาดนี้
โอ้เอาไปแกงค่ะไปแกงไปซุปหรือว่าหมก
เอาไปแกงก็ได้เอาไปซุป
ซุปก็
ซุปก็ได้
ก็ได้
นึ่งก็ได้
หมกก็ได้
เอาไปหนึ่งก็ได้เอาไปหมกก็ได้
ค่ะหมกก็ได้
โอ้สุยางสุแนวตัวนี้
เฮ็ดได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่าง
แซ่บวันต่อแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
โอ
มาทำข้าวแล้วมันเคยเป็นอย่างนี้
้ครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งคนพี่อึงเพิ่นเก็บเนาะว่ามันอยู่ลักษณะไหนเบิ่งไว้ทาเด้อคนพี่เนาะ
อยู่น้ำโคนอยู่น้ำโคน อยู่ตามมีทั่วไปนะคะ
บัดนี้ โอ้นี่มาข้าวเดียวเด้นี่พี่น้องครับนี่ป๊าดมาข้าวเดียวเลยนี่
มันดอกว่าบานดอกบานได้หลาย
สิได้กินใช้ง่ายพอดีเลยนี่พอดีได้แกงใช้ง่ายพอดีเลยครับพ่อพี่น้องครับนี่ตอนเช้าเนาะสำหรับวันหยุดมื้อนี้เนาะ
ได้แกงได้ซุปแล้ว
เอาคุณยาย ต้นตะบัดนี่หนุ่มขวัญชัย พร้อมทีมงานสิไปหาเก็บล่องเบิ่งครับว่าสิได้
ไปหาเก็บลังเบิ่งรถไปเอาไปกินง่าย
ว่าสิได้ กระดาษใดเนาะ
ไปคุณยายสิไป
ครับครับครับเอาครับ
หากินของง่ายได้บัดนี้
ครับค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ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  เอานั่นคุณยายกับคุณเอื้อยเพิ่นเนาะ
ไปไป
เอาวันนี้มาพบมาพ่อกับเอื้อยผู้หนึงเพิ่นกำลังนี่ครับกำลังหาอยู่เนาะครับเอาสวัสดีครับ
แล้วเก็บอยู่โคนมันแล้วล่ะนี่ สวัสดีครับ
คุณพี่ครับผมโอ้ครับ เฮาแต่หยองมาเมื่อกี้คือได้หลายแท้ ได้เติบพอสมควรนะตอนบัดนี้เอาบัดนี้มันยุ่งใดครับบัดนี้ให้เบิ่งแหน่บัดนี้ ลักษณะการออก ครับพี่น้องครับบาดนี้ เข้ามาเบิงนะครับลักษณะการออก แล้วก็การเก็บนะครับสำหรับ เห็ดปวกยูคาหรือว่าเห็ดละโงกยูคาเนาะเอาเห็ดแล้วครับลักษณะนะครับเนาะลักษณะการออกนี่เขาสิออกอยู่แถว รอบต้นยูคานะครับรอบต้นยูคาเนาะยูคาลิปตัสเท่านี้ละนะครับส่วนการออกครับพี่น้องครับนี่ผมให้เบิ้งนี่เห็นบ่ลักษณะการออกนี่ อันนี้คือดอกน้อยๆครับนี่ โดยวิธีการเก็บนะครับก็นี่สครับใส่วิธีการก็คือ ใส่ไอ้ปลายซ่อนเนาะจิ้มจังซี่ครับนี่ นี่ลักษณะการเก็บเนาะครับเนาะ แล้วนอกจากนั้นครับนี่ดอกนี้เติบแล้วนี่ครับ พี่น้องครับนี่ ลักษณะการเก็บโอ้สวยงามอย่างมากเลยทีเดียวครับนี่ นี่ครับโอ้ ครับครับนี่ แล้วก็การออกนี่เขาลักษณะสิออกเป็นมูๆเนาะเป็นกลุ่มๆนะครับ คือ มองไหนที่มีความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็มองเป็นตะออกเนาะเขาก็สิออกนี่ครับนี่ยิ้ม ออกได้ทุก ทั่วทุกบริเวณนะครับของโค่นต้นยูคาเนาะนะครับ เอาคอยพี่น้องครับตอนนี้ มาตามคุณพี่อึ้ง
นี่ดอกบานมัน
ตามคุณพี่อึ้งไปเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านเห็ดนะครับ ด้านเห็ดยูคาเนาะนี่ครับ นี่เห็นบ่ครับนี่พี่น้องครับนี่ ป๊าดบักงามนี่เห็นบ่ นี่การเก็บ โอ้ครับ ใส่ครับใส่พี่
นี่ดอกบาน
โอ้นี่ดอกบานครับพี่น้องครับ นี่ลักษณะการออกเนาะ นี่ครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ ดอกจูมดอกบานให้พี่น้องป้องไปได้เห็นนะครับเนาะ นะครับ ซึ่ง สำหรับเห็ดชนิดนี้นี่ ก็มีในบางพื้นที่นะครับแต่ว่าป่ายูคาส่วนหลายนี่ สิมีเห็ดเพิงขมเนาะเห็ดเพิงยูคาเนาะ แต่ว่าเห็ด ละโงกหรือว่าเห็ดปวกยูคานั้นเนี่ยมีบางพื้นที่นะครับซึ่งลักษณะของการออก ก็สิออกในลักษณะแบบนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พื้นที่ป่ายูคานะครับที่อายุหลายพอสมควรครับพ่อพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ เพิ่นตัดหลายต่อแล้วเนาะ ครับก็มีนอกจากเห็ดเพิงขม ก็มีเห็ดเพิงยูคาต่างๆนะครับ เห็ดเพิงขม นอกจากมีเห็ดเพิงขมก็มีเห็ดปวก ยูคา เห็ดละโงกยูคาแบบนี้แหละครับเนาะเอามื้อนี้ก็เลยมา เก็บเห็ดเพิงนะครับกับ คุณยายนาง กับคุณพี่อึงนะครับ สำหรับพิกัดอยู่หม่องนี้ก็อีกครั้งหนึ่งครับอยู่หลังร้านตำบักหุ่งคุณพี่หนูเล็กนะครับคุณพี่อึงเนาะอยู่หน้าอบต.ตำบลมะค่านะครับผู้ใดอยากสิ มาเก็บเห็ดนะครับหรือว่าอยากมาสอบถาม รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเห็ดต่างๆดังกล่าวนี่ก็สามารถมาสอบถามคุณพี่อึ้งได้นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดเด้ <laughs> เอาครับสำหรับมื้อนี้เนาะเอาพี่อึ้งครับเอาขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณนะครับพี่น้องป้องปายเนาะขอบคุณนะครับแล้วผมกับพี่อึ้งก็สิเก็บ สักระยะหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ได้หมอแกงหน่อยนึงแล้วนะครับ ยุ่งก็มีหลายพอสมควรนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็ ท้ายสุดก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อนะครับสำหรับ การกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ส่วนกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้เด้อนะครับสำหรับ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากห้อยพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับโอ้ครับคุณเนี่ย ได้มาเรื่อยๆแล้วครับ